สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับ JuJiJa Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมนึกอยากไต่ rank ขึ้นมานะฮะ ก็เลยคิดว่าจะลองมาทำ full team Real Madrid งบน้อย ตามสไตล์ของผมเหมือนเดิมนะครับผมแล้วไปไต่ rank กันนะครับ
Wow.
เดี๋ยวเราไปดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมจัดไว้ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมได้คัดเลือกมาแล้วนะครับ ตามสไตล์งบน้อยของเรานะครับผม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทีโบคูตัวนะครับ ปี ที บี นะครับ บวกหนึ่ง แต่ว่าผมเอามาตีบวกห้านะ แล้วก็แบ็คขวาก็เป็นคาบาฮาว บี ที บี บวกสามนะครับผม มิลิเตาปียี่สิบสองบวกห้านะครับผม แล้วก็ลูดิเกอร์ ปี ดับเบิลยู ซี บวกสามนะครับ แบ็คซ้ายก็เป็นอาราบา อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ บวกสี่นะ แล้วก็ส่วนกลางรับของเป็นก็จะเป็นชัวเมนี่นะครับ บวกสอง ปี เอส พี แอล นะครับผม กองกลางของเรานะครับก็เป็นวาเวเด้นะครับ ดับเบิลยู ซี บวกสามนะครับ โทนี่โครส อี ยี่สิบเอ็ด บวกสี่นะครับผม โมดิต อี ยี่สิบเอ็ด บวกสี่เหมือนกันนะครับผม ส่วนทางด้านปีกขวานะครับก็เป็นโรดิโก เอส พี แอล บวกสามนะครับ ทางด้านซ้ายก็เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ดับเบิลยู ซี บวกสี่นะครับ ส่วนกองหน้าก็เป็นคาริมเบนเซม่านะครับ ปี อี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปจัด สิบเอ็ด ตัวจริงลงแผนกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของเราที่จัดมาอยู่ในแผนการทำทีมของเรานะฮะ สไตล์งบน้อยตามช่องของเราเหมือนเดิมนะครับผม เอฟ พี สองร้อยสามสิบสี่ นะครับ ส่วนโค้ชผมก็ใช้เป็นคาร์โลอันเชลอตติเหมือนเดิมนะครับผม
Nope.
แล้ววันนี้นะครับผมจะลองเอา full team Real Madrid งบน้อยของผมเนี่ยไปลุย rank นะครับ
Okay.
ตอนนี้นะครับ rank ของผมก็อยู่ที่ World Class สอง นะ เดี๋ยวผมตั้งเป้าว่าผมจะพาไปถึง Challenger แล้วกันนะ เอาแค่ Challenger สาม ก่อนดูซิว่าทีมจะไหวไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน โทนี่โค้ชโยนมาลูกนี้ชัวโอ้โห ชัวเมนี่ครับ ได้ขึ้นโขกลูกนี้ โรดิโก้เห็นแล้วโทนี่โค้ชวิ่งสอดมาลูกนี้หยอดมาเบนเซม่าโอ้โหวินิซิอุส เห็นแล้ว ชิปลูกนี้มาเบนเซม่าโอ้โหอย่างเหนือ ไปเรื่อยครับ โทนี่โค้ชเห็นแล้วอาราบา โยนลูกนี้มาวินิซิอุส เรียบร้อยครับแมตช์สอง โรดิโก้โรดิโก้ โรดิโก้จ่ายมาโทนี่โค้ช วาลเบเด
Wow.
เติมมาจากกลางรับ
Okay.
ให้มาที่โทนี่โค้ชหลอกหนึ่งจังหวะ มิลิเตาโมดิตลูกนี้เข้าขวาลองยิงดูอู้หู ลูก้าโมดิตครับ เบนเซม่า โรดิโก้ โรดิโก้โยนมาลูกนี้โทนี่โคส โอ้โหสุดจัด และแล้วเขาก็ออกไปครับ เรียบร้อย วาลเบเด้ให้มาเบนเซม่าบัง วาลเบเด้ ได้หลุดลูกนี้เบนเซม่า ไล่มาแล้วครับ สองหนึ่ง ครับ ก็แพ้ไปครับแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ ไปที่โมดิต โมดิตให้มาวินิซิอุสยิงด้วยขวาโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ ต้องดวลจุดโทษเลยครับเอาละครับ อื้อหือมาไล่มาสองหนึ่ง ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับเวนิซิอุส โรเมนี่ถึงให้มาเบนเซม่าพักบอล ให้เวนิซิอุสเวนิซิอุสเอาเวนิซิอุสเวนิซิอุสยิงโอ้โห ลูกดื้อครับลูกดื้อ ไปแล้วครับ โอ้โหเบนเซม่าพลิกหนึ่งยิงโอ้โหอย่างคม โทนี่โค้ชให้โรดิโก้ตัดเข้าในแล้วโรดิโก้ให้กับเบนเซม่าลองปั่นสายลูกนี้โอ้โห คาริมเบนเซม่า เอาอีกแล้วไปครับ โทนี่โค้ช ให้มาที่โรดิโก้ โอ้โห ไม่นึกว่าจะถึงลูกนี้ ชัวเมนี่ออกมา วินิซิอุสวินิซิอุส โอ้โหเรียบร้อยคาริมเบนเซม่าฮะ โรดิต เบนเซม่าซัดด้วยขวาโอ้โหยังคม เอาอีกแล้ว ออกมาที่เบนเซม่าลูกนี้ยิงด้วยซ้ายไม่เหลือครับโอ้โห ครับคาบาฮาว ยังไม่ยอมฮะ คาบาฮาว โยนมาลูกนี้เบนเซม่าโอ้โห ก่อนหมดเวลา โรดิโก้ ไปแล้ววินิซิอุสหักเข้ามาในให้โมเดตยิง ยิงโอ้โหเรียบร้อย เอาแล้วครับ เหลืออีกแมตช์เดียวนะครับ เราจะเลื่อนชั้นไป Challenger สาม ได้หรือไม่นะครับ เราต้องการแค่ชนะกับเสมอนะครับแต่สไตล์เราต้องชนะอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแมตช์สุดท้ายไปครับ มาครับให้มาที่โมดิช ให้มาที่เบนเซม่ายิงซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำอย่างรวดเร็วฮะเบนเซม่าวิ่งตัดเข้ามาใน เวนิซิอุสลูกนี้ ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ ชัวเมนี่ดักได้ฮะไปแล้วครับ ให้มาเวนิซิอุสแตะมาลูกนี้ยิงด้วยขวาเรียบร้อยฮะสามศูนย์ โอ้โหออกเลยครับโอ้โห และนี่ครับโอ้โหหน้าตาของ Challenger สาม มาแล้ว จากการทำฟูลทีม Real Madrid งบน้อยที่สุดของเรานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำฟูล Real Madrid งบน้อยที่สุดของเราไป Challenger นะครับในที่สุดเราก็ทำได้นะครับผม เห็นไหมฮะว่าการจัดตัวงบน้อยๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถพาเราขึ้น Challenger ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ส่วนแผนและแท็กติกของผมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแท็กติกทีมของผมนะครับ ส่วนนี้เป็นแท็กติกนักเตะนะที่ผมใช้อยู่นะครับในการพาขึ้น Challenger นะครับ สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบไหนอยากให้ผมทำทีมแบบไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ